ท่าน นายธงชัย จันแย้
แสนหอมนะครับ ท่านนายกสมาคมสอ ท่านนพคุณจันตวงศ์ ท่านนายกสมาคมร่วมบุญ ท่านคณะกรรมการบริหารสมาคมทั้งสามสมาคม ท่านที่ปรึกษา ท่านผู้ตรวจบัญชี ทั้งสามสมาคมนะครับ ท่านผู้อำนวยการเขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ท่านธงชัยจันแย้ นะครับท่านรองชลธารติ๊บเมืองมานะครับ รองผู้อำนวยการสพปพะเยาเขต1เรียนท่านผู้แทนสมาชิกของสมาคมฌาปนกิจสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพะเยาจำกัด นะครับ ชื่อย่อสสอที่เคารพทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ทั้งสามสมาคม ก็มีการกำหนดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ดำเนินงานในรอบปี 2567 ของสมาคมสสอนะครับ รายงานให้กับผู้แทนสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ ให้ได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับผลการดำเนินงานนะครับ 17 สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพะเยาจำกัด การประชุมจะดำเนินการไปตามวาระที่ปรากฏอยู่ในเอกสารนะครับ ซึ่งได้แจกให้กับผู้แทน สมาชิกไปล่วงหน้า เรื่องแรกขอแจ้งเกี่ยวกับในเรื่องของการเพิ่ม ค่าตอบแทนให้กับผู้แทนสมาชิกที่มาร่วมประชุมในวันนี้ นะครับ เดิมทีนั้น สมาคมสสอของเรานั้นถือว่าเป็นสมาคมลูกของสหกรณ์ครับ อายุได้7 ปี เราก็เติบโตค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เดิมทีค่าใช้จ่ายของเราใช้จ่ายมีไม่มาก ดังนั้นฌาปนกิจ นะครับสมาคมฌาปนกิจ ที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา ขณะนี้เรามีสมาคมที่เป็นสมาคมลูกของสหกรณ์3สมาคม นะครับเมื่อกี้ท่านมงคลนำเรียนไป เราก็จะมีสอร่วมบุญและก็สสอ เก็บเงินล่วงหน้า 12,000 แต่ว่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ สิ้นปีมาก็เติมให้มันให้เต็ม 12,000 เพื่อมาชำระเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า นะครับ ก็แจ้งต่อที่ประชุมนะครับ แจ้งต่อที่ประชุม ขณะนี้สมาคมสชอนเนี่ยมีสมาชิกอยู่ประมาณ 48,000 เศษคน เก็บเงินสงเคราะห์ศพได้ ไม่เกินศพละ100 บาท นะครับ ถ้าสมาชิก 2,501 คนขึ้นไปไม่เกิน 5,000 ก็ศพละ 50 บาท เหมือนกับสมาคมสสอของเรานะครับ ประจำปี 2566 เป็นวาระรับรองรายงานการประชุม อยู่ในเอกสารหน้า 10 ถึงหน้า 17 ให้มาชำระ แต่ก็ยังไม่มานะครับ คณะกรรมการมีหนังสือแจ้งให้ มีมติถ้าค้างชำระเกิน 3 งวด นะครับ มีหนังสือแจ้ง 3 ครั้ง ห่างกันครั้งละไม่เกิน 15 วันเนี่ยแจ้งครั้งรอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3 ก็ยังไม่มาชำระ เงินสงเคราะห์ล่วงหน้าที่หากเก็บไว้ล่วงหน้า 500 บาท ก็ใช้ไปหมด ดังนั้นมันจะเป็นภาระให้กับสมาชิกทั้งหมดที่จะต้องรับภาระตรงนี้ จาก 3.1 สมาชิกเสียชีวิต 38 รายนะครับ 38 ราย จ่ายเงินสงเคราะห์ในรอบปี 2567 นะครับ 35 ราย แต่ว่าเสียชีวิตทั้งหมด 38 ราย นะครับ ในโอกาสนี้นะครับ มีรายการเงินที่รายงานให้กับสมาชิกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 รายการ นะครับมีอยู่ทั้งหมด 5 รายการ รายการที่1สงเคราะห์ล่วงหน้าคงเหลือจากปีก่อนยกมา เป็นการ พิจารณาอนุมัติงบรายได้รายจ่าย นะครับงบรายได้งบค่าใช้จ่ายของสมาคมสสอ นะครับ เป็น งบที่ประชุมการที่จะแก้ไขได้ก็ต้องขอเสนอที่ประชุมใหญ่ให้ความเห็นชอบ นะครับเมื่อที่ประชุมใหญ่ให้ความเห็นชอบแล้ว ก็ต้องจัดทำรายงานส่งต่อนายทะเบียนท้องที่ภายใน30วันหลังจากการประชุมเห็นชอบนะครับเพื่อเสนอต่อที่นายทะเบียนกลาง นะครับให้ความเห็นชอบ เพื่อพิจารณาแก้ไข นะครับโดยเหตุผลว่าข้อตกลงของ3สมาคม ก็คือเป็นข้อตกลงทั้ง3สมาคมจะทำให้เป็นทิศทางเดียวกันนะครับ ขอที่ประชุมให้ความเห็นชอบครับในการแก้ไขข้อบังคับที่ประชุมครับผลประโยชน์ การแสดงสิทธิผู้รับผลประโยชน์ นะครับ มันมีเหตุ นะครับมันมีเหตุ ในขณะนี้ นะครับ มันมีการนะครับแล้วก็เชิญชวนว่าใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก แต่พวกเราไม่มีแล้วเนาะสมาคมของเราอายุรับอายุไม่เกิน60ปีนะครับ <laughs> ปิดประตูไปแล้ว แต่สมาคมอื่นยังมีนะครับร่วมบุญก็ยังมีผู้สงเคราะห์บุตร ยังมีอยู่นะครับ ดังนั้นในวันนี้ขอขอบคุณผู้แทนสมาชิกสมาคมสสอและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมประชุมและรับฟังให้มติ ในที่ประชุมได้พิจารณานะครับขอขอบคุณทุกท่านขอปิดการประชุมครับขอบคุณมากครับ